สวัสดีครับผมนายกฤตภาส อาจผดุงกุลนะครับ วันนี้นะครับจะมา อธิบายการบ้านครั้งที่3นะครับผม ครับ อันนี้คือวงจรที่ผมต่อไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวรอคนเข้าแป๊บนึง
เป็นอุณหภูมิวัดความชื้นนะครับ แล้วก็ LDR นะครับผม2ตัวนะครับ ต่อเข้ากับบอร์ดกับ Arduino นะครับผม
รอครู่นะ
ก็จะใช้ขา
อ๋อมันไอ้มันต้องให้รถก่อน
D3 นะครับผม แล้วก็ขา
รอให้รถก่อนแป๊บนึง
IO 1นะครับ แล้วก็มีกาว แล้วก็มีไฟเลี้ยงนะครับผม ต่อ ตามข้างหลังนี่นะครับผม ตัว IO นะผมจะเป็นใช้เป็น LDR ต่อเข้านะครับ เป็นตัวอ่านค่าแล้วก็วัดความชื้นเนี่ย จะเป็น D3 นะครับผม ก็ต่อทิ้งไว้นะครับ แล้วส่วนถ้าต่อแล้วส่งขึ้นคลาวด์นะครับผมมันจะเป็นการเก็บค่านะครับเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการเก็บค่านะครับ เป็นการเก็บค่าตั้งแต่
อะไรนะ
วันจันทร์นะครับผมขึ้นเป็นเวลาส่งทุกขึ้นทุก 15 นาทีนะครับอันนี้นะครับเป็น
จริงต่อ
3 ตัวนะครับ เป็น อุณหภูมิความชื้นLDR แล้วก็
มีชื่อฟอง ฮัลโหลอยู่ไหนครับ อ๋ออยู่ข้างหน้าครับขี่ลงไปรับ
อุณหภูมินะครับ
เดี๋ยวขี่ลงไปรับนะ
อันนี้คือ ตัวโค้ดนะครับ อันนี้เป็นตัวโค้ดนะครับผม
ไม่ใช่ได้
ก็จะ ขั้นแรกนะครับผมกำหนด include ไว้นะครับ include ของESP แล้วก็เวลานะครับผม แล้วก็ตั้งค่า DHT นะครับผม แล้วก็ 2 ตัวนี้นะครับผมจะเป็นการกำหนดค่า Wi-Fi นะครับ Wi-Fi เข้าตัวของ ESP นะครับ เป็นชื่อโอมแล้วก็รหัสผ่านนะครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับชา3ตัวนี้จะเป็น กำหนดเซิร์ฟเวอร์นะครับ3ตัว int time zone คือตั้งดึงเวลานะครับผม อันนี้คือของ ThingSpeak นะครับผม อันนี้ก็เป็นการ connect Wi-Fi นะครับผม อันนี้เป็นการวนลูปนะครับผม จะมี 3 ตัวนะครับ LHT นะครับ เป็นการอ่านค่า red humidity นะครับ แล้วก็ temperature นะครับผม นี่เป็น analog ของ ASUS นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการพิมพ์ค่าออกมาเฉยๆนะครับ พิมพ์ค่าของตัวนี้นะครับผมให้ดู Serial Monitor แล้วกันนะครับ เป็นการพิมพ์ค่าเวลาออกมานะครับว่า นี่นะครับเซิร์ฟเวอร์นี่นะครับ ผม ก็เป็นการพิมพ์ค่าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คืออาจจะมีการหลุดนะครับผมพอดีว่า Wi-Fi มันไม่ค่อยเสถียรนะครับ ครับผมอาจจะเก็บ ได้ไม่ครบบางเวลานะครับผมขอบคุณครับ